เพจแม่เลดี้แฟนเพจณสวีเดน ได้โพสต์ข้อความที่เรียกเสียงเฮจากฝั่งแฟนคลับจำนวนมากว่า ปีหน้า พ่อก็จะได้ลูกๆมาอยู่ด้วยแล้ว รออีกนิดนะคะ แม่แม่ ส่วนอีมาลีก็ติดคุกตามกรรมที่สร้าง อีแขวก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปหลานละ เสียรายได้ ส่วนผัวเด็กอีมาลีก็จะหุบสมบัติตอนมาลีไปคุกนี่แหละ รอดูเลยจ้า ข้อความดังกล่าวมีทั้งความคาดหวังเรื่องลูกๆ ที่อาจได้มาอยู่กับผู้ใหญ่บ้านในปีหน้า และการโจมตีแบบไม่ไว้หน้าไปยัง อีมาลี ที่หลายคนเชื่อว่าอาจพาดพิงถึงหมอลำสาวคนดัง รวมถึงคนใกล้ตัวอีกหลายคนในฝั่งนั้น ท่ามกลางคอมเมนต์สนับสนุนมากมายจากแฟนเพจของแม่เลดี้ มีหนึ่งคอมเมนต์ที่กลายเป็นไวรัลทันที นั่นคือคำกล่าวของผู้ใช้ที่แสดงตนเป็น เอฟ ซี หมอลำสาว ซึ่งตอบโต้ว่า เป็นพ่อแบบใดทำให้แม่ของลูกติดคุก เขาโตมาเขาสั่งพ่อแท้แทนที่จะเป็นผู้ใหญ่ ประโยคเดียวจุดชนวนไฟทันที เพราะเป็นการพาดพิงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตรงๆ ในฐานะ พ่อที่พยายามทำเรื่องปกครองบุตร แต่อีกฝั่งกลับมองว่าเป็นต้นเหตุให้แม่ของลูกต้องติดคุก แทนที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีในฐานะผู้ใหญ่ หลังคอมเมนต์นั้นปรากฏ แฟนเพจแม่เลดี้ก็โต้กลับอย่างดุเดือด โดยหนึ่งในคอมเมนต์จาก เอฟ ซี ฝั่งผู้ใหญ่บ้าน ระบุว่า เป็นแม่แบบไหนถึงทำตัวดีให้ลูกบ่ได้ เงินเป็นร้อยล้านเก็บไว้ให้ลูกไหม หรือเก็บไว้เปย์ผัวใหม่ ที่กับผู้ใหญ่บ้านสู่มาถามดีแท้ ไหนของลูกไม่หันกลับไปถามแม่มันบ้างล่ะ ทำเพื่อลูกหรือเพื่อหำ ถ้อยคำสุดแสบนี้ถูกแชร์ต่อไปในหลายกลุ่มแฟนคลับ เพราะไม่ได้เพียงโต้กลับคอมเมนต์นั้นเท่านั้น แต่ยังสื่อสารกลับไปยังหมอลำสาว และชี้ให้เห็นว่า ใครกันแน่ที่ควรตั้งคำถามถึงบทบาทของพ่อหรือแม่ในชีวิตของเด็ก แม่เลดี้เจ้าของเพจ ไม่รอช้าเข้ามาคอมเมนต์ด้วยตัวเอง เป็นแม่แบบไหนไปสร้างแต่เรื่องชั่วช้าจนตัวมันต้องติดคุก ฮ่าฮ่า การตอบกลับนี้ไม่ได้เพียงแค่ป้องกันผู้ใหญ่บ้าน แต่ยังฟาดตรงไปยังอีกฝั่งหนึ่งที่เธอเชื่อว่าสร้างกรรมด้วยตนเองและควรรับผลที่ตามมา ไม่ใช่โยนความผิดให้คนอื่น สร้างความถูกใจให้แฟนๆไม่น้อย ในขณะที่ดราม่าดุเดือด คอมเมนต์หนึ่งจากฝั่ง เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้าน ก็สะท้อนภาพอีกด้านของเรื่องนี้ ที่หลายคนรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่พ่อจะได้ลูกมาอยู่ด้วย ไม่แน่ถ้าเกมติดปีนี้ พ่อก็ได้เอามาอยู่ด้วยล่ะทำเรื่องปกครองบุตรได้สบายๆ ชิลๆ แค่คิดภาพโคตรอบอุ่นในหัวใจ สามคนพ่อลูกอยู่บ้านหลังใหญ่ไม่วุ่นวาย เอฟ ซี ทางนั้นดิ้นตุยเหลือใจ ห้า เรื่องทุกอย่างลงตัว ลูกๆโตพอจะเข้าใจ พ่อสามารถหาคนเข้าใจมาใช้ชีวิตร่วมได้ ไม่ต้องรีบแบบลูกบทันยา นม กะ มีสองมีสามล่ะ ฝั่ง เอฟ ซี หมอลำสาวที่เข้ามาคอมเมนต์กล่าวหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าเป็นพ่อแบบไหนถึงทำให้แม่ของลูกติดคุก ข้อความนี้ฟังผิวเผินอาจดูสะเทือนใจ แต่ถ้าถอยหลังออกมาดูทั้งภาพใหญ่ จะเห็นได้ชัดว่าคำถามนี้อาจจะต้องหันกลับไปถามต้นเรื่องก่อนว่า ใครกันแน่ที่ทำให้เรื่องราวมันเลยเถิดมาถึงจุดนี้ เพราะหากย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเรื่อง ทุกอย่างเริ่มจากตัวใคร อันนี้ทุกคนรู้ดีครับ การจะด่าว่าคนเป็นพ่อไม่ดี ก่อนจะพิมพ์คำแรงๆ ใส่ใคร ควรเปิดตาดูต้นตอก่อนว่าใครสร้างเชื้อเพลิงไว้ตั้งแต่แรก ไม่มีพ่อคนไหนที่อยากเห็นแม่ของลูกเข้าคุก นี่คือความจริงที่ตรงและเจ็บที่สุด เพราะไม่ว่าความสัมพันธ์พ่อแม่จะจบยังไง ลูกคือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครอยากให้ต้องเจ็บไปด้วย และไม่มีพ่อที่ไหนอยากเห็นแม่ของลูกติดคุกต่อหน้าต่อตา แต่เมื่อกฎหมายเดินหน้า เมื่อคำพูดและการกระทำของบางคนเกินขอบเขต ผลที่ตามมาก็เป็นเพียงกรรมที่ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเอง ไม่ใช่เพราะใครไปจัดฉาก ไม่ใช่เพราะใครไปวางแผนล้ม ในขณะที่ฝั่งหนึ่งเห็นชัดว่า ใครทำ ใครพูด ใครล้ำเส้น อีกฝั่งกลับ ยังคงปกป้องแบบไม่ลืมหูลืมตา ต่อให้หมอลำสาวเคยไลฟ์สด ด่าผู้ใหญ่บ้านแบบเสียเสียหายหาย พูดจาดูถูก ลากคนรอบตัวมาโจมตี แต่ก็ยังมี เอฟ ซี บางกลุ่มที่ยืนข้างเธอแบบไม่ตั้งคำถาม นี่ไม่ใช่ความรักแบบมีเหตุผล แต่มันคือความหลงผิด คนทำผิดแต่มีคนยกมือปรบมือให้ คนจุดไฟแต่มีคนช่วยเติมน้ำมัน แล้วสุดท้ายเมื่อไฟลามไหม้ทางบ้าน ก็หันมาโทษคนอื่นว่าทำไมไม่ช่วยดับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเรื่องราวจนถึงตอนนี้ เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยหัวใจไม่ใช่แค่ตามกระแส เราจะติดตามทุกความเคลื่อนไหว และเล่าความจริงในแบบที่ไม่ต้องปรุงแต่งครับ